สวัสดีค่ะ ออมสิน กิติยาพรสุราตโก หมายเลขหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี มาจากจังหวัดสงขลาค่ะ ขณะนี้นะคะ ออมสินกำลังจะเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ คณะสื่อสารมวลชนค่ะ ค่ะ และความใฝ่ฝันออมสินที่อยากจะเป็นนะคะ คือการได้เป็นนักข่าวค่ะ เพราะออมสินชอบการอยู่หน้ากล้อง การพูดคุย แล้วก็การแสดงออกค่ะ และออมสินนะคะ ก็อยากเป็นตัวแทนที่จะสื่อสารข่าวให้กับทุกคนค่ะ ในครั้งนี้นะคะ ออมสินก็ต้องขอขอบคุณทางกองประกวด นางงามเทียนพรรษาจำแลงออนไลน์นะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นในสถานการณ์โควิดแบบนี้ค่ะ สุดท้ายนี้ออมสินต้องขอฝากกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับเด็กใต้ตัวดำๆคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ